ด่วนค่ะทุกคนล่าสุดทางศาลรับคำสั่งฟ้องแพรวพราวแสงทองทุกกรรมคดีเขาบอกแบบนี้ก็คือทุกคดี
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นไปทางเลดี้สวีเดนค่ะ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทางคุณเลดี้เองได้มีการออกมายอมรับแล้วว่าโดนแพรวพราวแสงทองฟ้องจริง 100% ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นกระแสมายาวนานเนาะสาวเนยสำหรับเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เนาะแพรวพราวแสงทองได้มีการออกมาโพสต์เป็นทะเบียนราษฎร์แล้วก็ได้มีการเบลอไว้ แต่คนก็โยงประเด็นไปทางเลดี้สวีเดนค่ะแต่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายว่าจะฟ้องได้อย่างไรในเมื่อเขาอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละเป็นประเด็นเลยแหละ
ค่ะ แล้วล่าสุดนี้เลยค่ะทุกคน มีคำสั่งออกมาแล้วนะคะคำสั่งจากศาลนัดไต่สวนแล้ววันนี้
ค่ะ อืม
มีการวิดีโอคอลกันไต่สวนกันเรียบร้อยแล้วกับทางคู่คดีความ
ค่ะ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะทางทนายเนาะได้มีการมาโพสต์ไว้2โพสต์ว่าวันนี้นัดไต่สวนมีตัวแทนมาคลอแจ้งให้ทราบกันทั่ว บอกว่ามีคำสั่งคดีในวันนี้เลยนะดีใจด้วยน้องแพรวพราวมีเรื่องราวดีๆมีคำสั่งรับฟ้องมีมูลทุกกรรม
ค่ะ
เรียกความมั่นใจแล้วก็ ความเป็นธรรมให้กับตนเองได้แล้วนะ
ค่ะ
อีกอันนึงนะคะยายสิทธิ์เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะทุกคนคือบอกว่าดีใจด้วยนะน้องแพรวพราวที่ยังมีเรื่องราวดีๆวันนี้ รับคำสั่งฟ้องมีมูลทุกกรรมทุกกรรมก็คือ ทุกกรณีประมาณนี้นะคะทุกคน
ทุกกรณี ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เดือด
เป็นประเด็นเดือดพี่น้องคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีได้ไหมสาวเนยสำหรับ
ข่าวดีด้วย
เนาะเป็นข่าวดีด้วยค่ะสำหรับแฟนคลับ FC ค่ะ
นะคะ แต่ก็ ค่ะ ก็เป็นข่าวดีด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีทางเพจไปด้วยกันเขาได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าศาลเนี่ยมีคำสั่งรับฟ้องแพรวพราวแสงทองครบทุกกรรมความผิดเดินหน้าสู้คดีด้วยความมั่นใจ
ค่ะ
ยังบอกอีกว่า วันที่ 9 มิถุนายนในปีนี้เนาะมีทนายความออกมาโพสต์เปิดเผยความคืบหน้าของคดีความว่าวันนี้มีการนัดไต่สวนเป็นที่เรียบร้อยจุดสำคัญของวันนี้คือมีคำสั่งฟ้องมีมูลทุกกรรม
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าฝ่ายที่แพรวพราวยื่นฟ้องเนี่ยได้รับพิจารณาว่ามีเหตุและพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาคดีต่อไปในทุกประเด็นกล่าวด้านคุณเลดี้สวีเดนเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้นะคะใน2โพสต์ต่อกันก็พูดถึงการคดีความนี่แหละแล้วก็ว่าตนเองเป็นคนสองสัญชาติไม่กลัวนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะมีคน
ค่ะ
เข้ามา แบบว่าแสดงความคิดเห็นบอกว่าเลดี้โดนแพรวพราวฟ้องจริงๆหรือคะ
ค่ะ
ทางเลดี้สวีเดนก็ได้มีการตอบออกไปว่าใช่ค่ะ ประมาณว่าจริงค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่าผอ.โดนพอฟ้องจริงเหรอคะ ทางคุณเลดี้ก็บอกว่าจริงค่ะ นี่ก็ถือว่าชัดเจน
อืม ค่ะ
แล้วนะคะทุกคน
ถือว่าข่าวมีมูลแล้วพี่น้องคะ
ค่ะ
เป็นข่าวที่คัดกรองมาแล้ว
ก็ ข่าวคัดกรองมาแล้ว แล้วก็ทางทนายก็ใส่แฮชแท็กในโพสต์บอกว่าวันของเลดี้คนสวย
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเลย เพราะว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องของแบบว่า มันเกิดประเด็นขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ รอดูกันต่อไปแค่นั้นเนาะยายสิทธิ์ว่า
ใช่ค่ะ
จะสู้คดีกันอย่างไร
ค่ะ สิมีการอ่อนข้อให้กันบ่สิสู้คดีกันแบบใดนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องรออย่างเดียวสาวเนย
เพราะ ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องรออย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าพูดตาม ภาษาบ้านเฮาก็คือ รับคำมันฟ้องแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าแค่ว่าขึ้นศาลหันฟ้านเฮาเอิ้นถ้าขึ้นศาล
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นยังไงล่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ จั่งใดล่ะถือว่า
ก็เป็นข่าวดีของทางแพรวพราวด้วย แต่ก็ต้องรอดูฝั่ง
ค่ะ แต่หลายๆคนก็สิคิดคือกันอยู่เดะแต่ยายศรีก็ยังมีความคิดว่าอ้าวแล้วเพิ่นจะฟ้องได้เหรอในเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยู่ต่างประเทศอันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
หลายคนก็อยากรู้
ในตรงนี้ก็มีคนเขาเรียกว่าสงสัยเยอะมากๆนะคะว่าคุณเลดี้เนี่ยเพื่อนอยู่ต่างประเทศเพื่อนเป็นคนสองสัญชาติ
มีคนสงสัย ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราก็ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดเพราะว่าเราไม่ใช่ทนายความ
ค่ะแต่ก็ยังเชื่อมั่นในแพรวพราวแสงทองคือว่าเพิ่นต้องมีข้อมูลเพิ่นต้องคัดกรองแล้วเพิ่นต้องพิจารณาแล้วว่าปรึกษาทนายแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะเพิ่นจั่งยื่นฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณนั้นเลยแล้วทีนี้ต้องบอกเลยว่าประเด็นนี้ก็เดือดระอุขึ้นอีกครั้ง แล้วหลังจากที่ทางเพจไปด้วยกัน
ค่ะ
ได้มีการออกมาโพสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายในประเด็นนี้นะคะ ก็คือสำหรับแพรวพราวเนี่ยที่ออกมาสู้ในครั้งนี้ ก็มีหลายๆคนบอกว่าสู้มาเพื่อความเป็นธรรมของตนเอง
ค่ะ
ในหลายๆเรื่องที่หลายๆคนพอจะทราบกันดีว่ามีประเด็นอะไรกัน
ค่ะ
เราไม่ขอเจาะลึก
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่า ศาลรับแล้ว
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์นี้ให้ฟังสักนิดนึงนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้ได้มาพูดถึงแบบว่าสำหรับแพรวพราวก็เพียงแค่ออกมาสู้เพื่อความเป็นธรรมให้ตนเอง บอกว่าก็คือสิ่งนี้แหละคือเรื่องจริงที่ไม่มีใครเสริมแต่งได้โทนโดนด่ามา2 ปีมีคนเล่าความฝันหลายอย่างหลายเรื่องเขาคงยังไม่ตื่นดีนะที่แม่แพรวพราวตื่นแล้วไม่งั้นคงไม่ทันกิน ก็มาพูดถึงประเด็นนี้
ค่ะ
คนเข้ามาส่งกำลังใจแพรวพราวเยอะค่ะ บอกว่าสู้ๆค่ะ ปล่อยให้เขามาว่าให้เราทุกวันทั้งๆที่เราไม่ได้ไปว่าอะไรให้เขาเนาะ
ค่ะ
คือเขาทำแบบเงียบๆไม่ต้องประกาศออกหน้าจอทำแบบนี้ผู้ดีได้เรียนรู้มาบ้าง
ค่ะ
ก็คือสำหรับเรื่องนี้ ถ้าคนไม่ติดตามจริงๆจะไม่รู้ว่าแพรวพราวกำลังแบบว่ามีการยื่นฟ้องใครอยู่
ค่ะ
ถูกไหมคะไม่ค่อยโพสต์ออกเนาะ
บ่เพิ่นบ่ค่ะบ่เห็นค่อยเพิ่นโพสต์เลย
ยายสิทธิ์เห็นไหม ใช่
ด้วยซ้ำนะคะเพิ่นแบบว่านิ่งเงียบแหละพี่น้องคะจนว่าถึงเพิ่นรับเรื่องแล้วนี่ล่ะรับเรื่องยื่นฟ้องแล้ว
ศาลรับแล้ว
ถึง ศาลรับแล้วถึงเหตุถึงรู้พวกเราก็เพิ่งจะรู้นี่แหละพี่น้องคะ
ถึงรู้ ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะก็เพิ่งรู้เช่นเดียวกันแต่ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่ามีการโพสต์แค่ภาพภาพหนึ่งแล้วก็มีการหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นการว่าไม่ได้ชัดเจนว่ายืนเอียงเนาะค่ะยายสิทธิ์เฮาเห็นมานี่เฮาก็รู้สึกว่าการฟ้องกันในแวดวงหมอลำมันก็หลาย
ค่ะ หลายหลายๆเห็นดูอยู่แต่บ่คิดว่าแพรวพราวแสงทองเพิ่นสิออกมา
ค่ะ เอาจริง
เอาจริงพี่น้องคะ
แล้วก็ตอนนี้เฮาบ่ได้ว่าออกมายืนยันนี่ค่ะว่าทางเลดี้สิต้องจ่ายเงินให้แพรวพราวบ่หรือว่าอิหยังบ่เพราะว่าทันได้สู้คดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ทำหน้าที่ตามข้อมูลที่เราได้เห็นมามีข้อมูลที่เราได้เห็นนี่แหละพี่น้อง
ใช่ค่ะเราออกมา ตามที่เราเห็นมากคือข้อมูลทนายข้อมูลทางเลดี้นะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้คือเขาก็ออกมายอมรับมาแหละว่าโดนแพรวพราวเนี่ยฟ้องจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ออกมาโต้เถียงอะไร
ใช่ค่ะ
นะคะแค่รอดูกันต่อไปนะ
ค่ะ
ว่า มันสิเป็นแนวไหนต่อ
ค่ะนี่แหละที่สิ่งที่ FC หลายๆคนจับตามองพี่น้องคะว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จะลงเอยกันแบบไหนนะคะพี่น้องคะเราก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองกำสองฝ่ายคือเก่าพี่น้องคะเพราะว่าเราสิไปว่าฝั่งนี้ถูกฝั่งนี้ผิดบ่ได้อันนี้ก็แล้วแต่ศาลเพิ่น
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ เหรียญมันมีสองด้าน
แม่นค่ะสำหรับเรื่องนี้
แม่นค่ะแม่นเฮาสิถกเถียงกันในโลกโซเชียลโอ้ยเหมือนนักรบบางระจันก็ตามแต่
ค่ะ
แต่ศาลเพิ่นมีความเป็นธรรมสัมฤทธิ์ผลศาลมีความเป็นธรรมเสมอนะคะพี่น้องศาลเพิ่นบ่ฮู้นำเฮาดอกว่าผู้ใดเป็นไผ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมีหน้าที่เฮ็ดตามข้อมูลดีบ่ดีนะคะคันเว้าตามความจริงข้อมูลฝั่งเลดี้อาจจะชนะแพรวพราวดีบ่ดีข้อมูลแพรวพราวอาจจะชนะทางเลดี้
ค่ะ ค่ะอันนี้
ตรงนี้มันเป็นข้อมูลความลับในศาล
แม่นค่ะพี่น้องคะอันนี้เราก็ต้องลุ้นกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ฝากแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คนแหละพี่น้องคะให้กำลังใจแพรวพราวแสงทองแล้วก็ให้กำลังใจไปทางเลดี้สวีเดนด้วยนะคะจั่งใดก็รอติดตามพี่น้องคะ
ค่ะ